สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา UNBOX แกะกล่องนะครับ รุ่น CONOCO C6 นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สำหรับเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ อย่าลืมดูตัวสติกเกอร์รับประกัน 1 ปีของตัวเครื่องนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องกันดูว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ กล่องเรียบหรูมากนะครับ เป็นกล่องรักโลกนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเห็นเครื่องฟอกเลยนะครับ จะเป็นเครื่องฟอกรุ่น C6 นะครับ เดี๋ยวผมจะดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทย นะครับ คู่มือการใช้งาน นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จตัวเครื่องจะเสียบกับห้องช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมีสายรัดนะครับตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็ ติดแล้วก็ตัวพลาสติกใสนะครับ ติดตั้งไว้หลังพนักพิงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานตัวเครื่องฟอกอากาศ CONOCO C6 กันนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ สังเกตตัว Serial Number ตัวเครื่องนะครับ กับสติกเกอร์รับประกัน 1 ปีของ CONOCOthailand นะครับ หากว่าไม่พบ 2 ตัวนี้ต้องรีบแจ้ง CONOCO เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีการรับประกันตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ สายชาร์จนะครับ สายรัดนะครับ หลังพนักพิงนะครับ พลาสติกตัวนี้จะใช้สำหรับเวลาเราติดตั้งหลังพนักพิง เราจะต้อง ติดตั้งตัวนี้ใส่ไปในตัวเครื่องนะครับ โอเค ผมจะมาลองเสียบเครื่องกันให้ดู นี่นะครับ สายจะยาว 2 เมตรนะครับ สามารถติดตั้งไว้หลังพนักพิงได้ แล้วก็เก็บสายเข้าด้านข้างแล้วก็มาด้านหน้าได้นะครับ ผมเสียบกัน วิธีการใช้งานนะครับ เราก็เสียบสาย ชาร์จนะครับ เข้ากับตัวเครื่องตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้ เสียบเข้าไว้ลึกที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บด้านนี้ โอเค เวลาเสียบปุ๊บ ตัวเครื่องจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มทัชสกรีนนะครับสำหรับตัว เครื่องนะครับ โอเค เวลาเราต้องการปรับระดับตัวพัดลมของตัวเครื่องนะครับ ให้สัมผัสด้านหน้า ให้สัมผัสตรงนี้นะครับ จะมีเสียงตืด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 นะครับ เป็น2ระดับนะครับ เวลาปิดก็สัมผัสค้างไว้นะครับ โอเค อย่างนี้ปิด เวลาการใช้งานนะครับ ผมจะแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตั้งไว้หลังพนักพิง แล้ว ขึ้นรถเปิดสตาร์ทรถเปิดปิดของตัวรถนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่ากับมันเลย เพราะว่าตัวเครื่องนะครับ จะทำงานในโหมด auto ทั้งหมดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่าใดๆกับมันเลยนะครับ คือมันเป็น auto ทั้งหมดคือเราง่ายเลยนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งค่าเมื่อขึ้นรถหรือว่าก่อน จะลงจากรถกลัวว่าไฟมันจะกระชากนะครับ ให้เราปิดเครื่องก่อนอย่างนี้ไม่ต้องนะครับ คือสามารถใช้งานได้เลยโอเค ส่วนไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์บอกสีนะครับ ปริมาณมลพิษของตัวรถในขณะนั้นนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 สี สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีแดงนะครับ หากว่ามันเป็นสีแดงแสดงว่าตอนนี้ในอากาศในรถค่อนข้างแย่นะครับ ตัวเครื่องจะทำงานเป็นระดับ 3 นะครับ หากเป็นสีฟ้าจะเป็นระดับกลางๆนะครับ สีเขียวจะเป็นระดับ 1 ซึ่งถ้าเราไปสัมผัส ทั้งหมดจะเป็น2จะมีแค่ 2 ระดับก็คือ 1 2 นะครับ แต่ถ้าเป็นเซ็นเซอร์จากมลพิษมันจะทำงานเป็น 3 ระดับนะครับ มันจะแรงกว่าที่เราไปตั้งค่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำความสะอาดไส้กรองกันนะครับ เวลา ทำความสะอาดไส้กรองนะครับ ให้เราเปิดฝาจากด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำความสะอาดไส้กรองนะครับ ให้เราปิดเครื่องก่อนหรือเอานำสายชาร์จออกก่อนนะครับ เปิดฝาจากตรงนี้นะครับ ด้านนี้ เปิดขึ้นนะครับ โอเค เปิดขึ้นแบบนี้นะครับ จับด้านที่มีเชือกนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นด้านที่สกปรกนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่รับตัวฝุ่นนะครับ ตัวฝุ่นตัว PM 2.5 นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่รับเลย เวลาทำความสะอาดนะครับ ให้เราเอาตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดฝุ่นออกจากด้านนี้ เพราะว่าฝุ่นมันจะเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราดูดฝุ่นออกด้านนี้นะครับ หลังจากดูดฝุ่นเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราสังเกตสีของไส้กรอง ตอนนี้สีมันจะเป็นสีขาวนะครับ เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่นะครับ ให้เราเริ่มพิจารณาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ปกติอายุการโอเค หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อย เราก็เก็บเข้าที่เดิม ให้เราสังเกตที่ด้านเชือกด้านบน ให้เราเอาด้านนี้ลงนะครับ นี่ลง โอเคนะครับ ส่วนภายนอกของตัวเครื่องนะครับ ภายนอกตัวเครื่องนะครับ ให้เราใช้ผ้าแห้งเช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เสียบฝาเข้าที่เดิมนะครับ เอียงฝาแล้วเข้าที่เดิมนะครับ โอเค เท่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับ สามารถวางได้ 3 ตำแหน่ง คือตำแหน่งนี้นะครับ ที่วางมือ นะครับ แล้วก็คอนโซลหน้ารถนะครับ คอนโซลหน้ารถนะครับ แล้วก็หลังพนักพิง ตำแหน่งนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ผมจะแนะนำเป็นพิเศษก็คือเน้นตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถ ไม่เกะกะกับตัวเวลาเราใช้งานนะครับ มันจะไม่เกะกะกับผู้ใช้นะครับ มันจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเลย แล้วก็อากาศจะโฟลได้ทั้งคันเลย ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ผมแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเลย stop ก่อน เวลาติดตั้งหลังพนักพิงนะครับ ให้เราขันน็อตอย่างนี้นะครับ เอาพลาสติกออกนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปสองด้านอย่างนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้าน B นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้าน A นะครับ ให้เราล็อกให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้สายที่มากับกล่องนะครับ สอดเข้าแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปด้านหลังสาธิตวิธีการเสียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ให้เราเอาตัวพนักพิงตรงนี้นะครับ ด้านบนขึ้นก่อน เพื่อง่ายต่อการติดตั้งนะครับ แล้วเราก็รัดอย่างนี้เลยนะครับ โอบเข้าไปนะครับ แล้วก็สอดเข้าไป นะครับ แล้วก็เอาเชือกด้านนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้ โอเค สอดเข้าไปนะครับ นี่จับไว้ก่อนนะครับ เพราะเชือกมันจะเล็กหน่อย เอาตัวเครื่องออกก่อนก็ได้ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เราสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้เชือกออกมาอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จับไว้นะครับ แล้วก็สองข้างที่เรา ทำไว้เรียบร้อยนะครับ สอดเข้าไปที่เชือกตรงนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ทั้งสองด้าน เสียบเข้าไปนะครับ โอเค แล้วเราก็ดึงตัวนี้นะครับ สายให้มันตึงนะครับ สายตัวนี้นะครับ จะใช้ความยาวแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวไอ้พนักพิงนะครับ ว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดึงให้มันตึงนะครับ ดึงให้มันตึง นะครับ แล้วให้มันตึงอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วมันตึงนะครับ โอเค พอตึงแล้วปุ๊บเราก็ล็อกเลย มันจะมีตัวล็อกด้านนี้นะครับ ล็อกปุ๊บ โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เก็บสายให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาตัวหัวตรงนี้ด้านนี้ด้านลงมานะครับ ตรงหัวพนักพิงเนี่ยครับลงมา มันก็จะสวยงามเป็นตรงทรงสวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัว ที่เราสายชาร์จที่เราเสียบไว้นะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านตรงนี้นะครับ นี่ติด แล้วเก็บสายเข้าด้านข้างนะครับ เข้าด้านข้างเบาะ อย่างนี้ โอเค เป็นวันว่าอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะแนะนำเป็นตำแหน่งนี้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งกึ่งกลางรถยนต์ มันจะอากาศจะสามารถ flow ได้ทั้งคัน อากาศที่เสียมันจะเข้าด้านนี้นะครับ อากาศที่เสียจะเข้าทางด้านบน แล้วก็ออกด้านข้าง ด้านข้างก็จะไปสู่ผู้โดยสารนะครับ ในรถยนต์นะครับ คนขับผู้โดยสารนะครับ แบบนี้ จะเป็นตำแหน่งที่ไม่เกะกะที่สุดเลย แล้วก็ใช้งานง่ายที่สุด ขึ้นรถสตาร์ทรถดับรถเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับตัวเครื่องเลย มันจะทำงานเป็น auto ทั้งหมดนะครับ เรียบหรูเบาบางด้วย ตัวนี้มันเป็นตัวที่บางที่สุดด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวเครื่อง C6 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ